สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าที่อีกหลากหลายรายการเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ 3 เมษายนปีพ.ศ. 2566 นี้นะครับผมสำหรับวันนี้นั้นมีราคาสินค้าตัวไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะรีบมาแจ้งอัปเดตให้ทุกท่านทราบนะครับผมแล้วก็จะอัปเดตกับในเรื่องของแนวโน้มเทรนด์ต่างๆด้วยเนาะเพราะช่วงนี้ราคาค่อนข้างเปลี่ยนบ่อยมากนะครับผมเนาะก่อนที่จะไปเริ่มอัปเดตกันผมขอประชาสัมพันธ์ทั้งหมด 2 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องที่1นะครับบริษัทเรานะครับผมจะมีวันหยุดสงกรานต์นะครับผมเราจะหยุดสงกรานต์กันวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับผมหยุด 13 ถึง 16 นะอย่าพลาดนะครับผมเผื่อท่านได้ผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่หลงกันเนาะแล้วก็คิวจัดเก็บนะครับคิวจัดเก็บก่อนสงกรานต์ขอรับคิวถึงวันที่ 8 นะครับผมเพราะว่าหลังวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 นั้น ผมจะได้เร่งจัดเก็บให้ครบทุกคิวนะครับผมจะได้ไม่มีตกค้างช่วงสงกรานต์หลายวัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้นะครับผมยังรับสมัครเพื่อนร่วมงานเพิ่มเติมอยู่นะครับผมเนาะช่วงที่ผ่านมานะก็มีเข้ามา test job ค่อนข้างหลายเคสมากๆนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาทดลองงานประเมินงานเนาะก็จะมีทั้งผ่านงานบ้างไม่ผ่านงานบ้างนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังรับอยู่ยังรับอยู่ยังรับ test อยู่นะครับผมแล้วก็ลองเข้ามาสมัครกันดูได้นะครับผมเนาะเงื่อนไขการสมัครงานนะครับก็คืออายุ 21 ถึงไม่เกิน 40 ปีนะครับผมนะแล้วก็เพศชายเพศหญิงได้หมดเลยจริงๆตอนนี้อยากได้เพศหญิงด้วยนะครับเพราะเพศชายแบบตอนนี้มาสัมภาษณ์งานเนี่ยเพียบเลยแต่ว่าเพศหญิงนะครับเพิ่งได้มาแค่คนเดียวเนาะก็ยังอยากได้ผู้หญิงเพิ่มอยู่นะครับผมเนาะค่าทดลองงานวันละ 335 บาทนะครับทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับเหมือนร้านปกติเลยเนาะแล้วก็หยุดทุกเทศกาลต่างๆนะปีหนึ่งจะมีวันหยุดเฉลี่ยประมาณปีละ 16-17 วันนะของบริษัทเราอ่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้จะไปเริ่มต้นที่เหล็กหนาก่อนเลยครับสัปดาห์นี้นะครับเปิดมาครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 10 บาทนะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละ 12 บาทนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับหมวดของเหล็กหนานะครับช่วงนี้ยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนนะครับผมต้องดูแนวโน้มอีกทีว่าในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเศษเหล็กไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแปลงนะก็น่าจะได้ฟังข่าวที่ดีขึ้นนะครับต่อมาครับถ้าเป็นหมวดเหล็กบางแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับผมไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนนะครับผมวันนี้เหล็กบางหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 6 บาทนะครับผมเนาะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะที่ไว้วางใจนะเอาขยะมาขายกับเราแล้วมาในหมวดของตรงนี้สักนิดนึงดีกว่านะครับอลูมิเนียมยังไม่ได้แกะนะครับผมจะเป็นพวกเครื่องมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ต่างๆนะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมที่ยังไม่ได้แกะมานะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม 12 บาท 12 บาทสำหรับอลูมิเนียมยังไม่ได้แกะเนาะมาในฝั่งนี้กันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับสำหรับวีลแชร์ตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่าท่านใดนะที่จะเอาไปซ่อมใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ผมยกให้ฟรีอันนี้ก็จะมาในส่วนของที่เป็นตระกูลมุ้งลวดกันบ้างนะครับผมมุ้งลวดถ้ามาเป็นบานๆแบบนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทำการกรีดมุ้งลวดตัวนี้แยกเป็นมุ้งลวดออกมานะเนี่ยมุ้งลวดอยู่ที่กิโลกรัมละ 15 บาทอันนี้ลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นข่าวดีของวันนี้เลยนะครับผมทองแดงเส้นฝอยนะครับผม แบบนี้นะครับผมมีการปรับราคาขึ้นนะครับทองแดงจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม230 บาทนะครับ230 บาทนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไส้แอร์ทองแดงนะครับผมไส้แอร์ทองแดงวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม90 บาท90 บาทนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของพวกแผ่น CD DVD ต่างๆนะครับผมก็เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยโอ้โคตรคลาสสิกอะยังมีให้เห็นอยู่ด้วยเนี่ยนี่วัยรุ่น Y2K Floppy disk A นะครับผมแบบนี้ก็ขายได้นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 1 บาทเนาะต่อมานะครับที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็คือจะเป็นพวกแผ่น CD DVD แบบนี้นะครับผมหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาทนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า CD DVD ถ้าเกิดเรามาขายทั้งกล่องแบบนี้มันจะถูกซื้อเป็นพลาสติกกรอบจะอยู่ที่โลละบาทนะครับผมแต่ถ้าแกะแยกมาเนาะแกะแยกแผ่นออกมาอันนี้โล 12 บาท ตัวกล่องถ้าเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เขาเรียกกล่องสีดำแบบนี้จะเป็นกล่อง PT นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 4 บาท แต่ถ้าเป็นกล่อง CD นะครับรุ่นที่เป็นกล่องสีขาวหรือกล่องสีใสตัวนั้นจะเป็น PP ใสนะครับเป็น PP รวมเนาะจะอยู่ที่5บาท50นะครับผมเนาะส่วนกล่องที่เป็นรุ่นพลาสติกกรอบนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 1 บาทเช่นกันนะครับผมเนาะ CD DVD ตอนนี้ราคาเท่ากันนะครับสามารถที่จะแบบเอารวมกันมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวดของพลาสติกกรอบต่างๆนะครับผมหมวดพลาสติกกรอบวันนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋าเดินทาง พวกหมวกกันน็อกต่างๆ ของเล่นเด็กนะครับผมได้หมดเลยขายได้หมดเลยนะครับผมเนาะในกล่องนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของพลาสติกรวมมั่งนะครับผมเนาะอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นพวกหมวดเบอร์ 2 เบอร์ 4 เบอร์ 5นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแกลลอนนมต่างๆ เป็นพวกแก้ว PP แกลลอนนมน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานวันนี้พลาสติกรวมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาท50นะครับผม5บาท50นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในหมวดของถุงหิ้วพลาสติกกันบ้างนะครับผมเนาะถุงหิ้วพลาสติกแบบนี้ก็สามารถขายได้นะครับอันนี้ลูกค้าก็มาขายเนาะถุงยืดนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทกิโลกรัมละ1บาทนะครับอันนี้จะเป็นในหมวดของแพ็คใสนะครับผมแพ็คใสแบบนี้วันนี้หน้าร้านโอ้โหลูกค้าอัดมาแน่นเลย จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม6บาท6บาทไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับผมจัดมาขายได้เลยนะครับผมเนาะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ไว้วางใจใช้บริการเรานะครับแล้วก็ฝ่ายทิ้งนะว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกเลยแล้วก็ที่สำคัญร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมเนาะเปิดเวลาตั้งแต่8โมงเช้านะครับซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันและที่สำคัญคือถ้าเกิดลูกค้านะครับไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะเช่นแบบไม่มีรถขนมาอย่างเมื่อกี้ไม่มีคนช่วยขนไม่มีถุง ไม่ต้องกังวล บริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับโดยปกติแล้วผมก็ให้ลูกค้านะครับทำการ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดาษลังนะครับผมกระดาษลังวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 2 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 2 บาทนะครับผมเนาะแล้วก็ กระดาษลังเนี่ยตอนนี้ราคามันยังไม่ได้มีการสวิงเปลี่ยนแปลงเนาะ เพกสกรีนยังขายได้อยู่เพกที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดแบบนี้นะครับผมเนาะราคามันถูกกว่าเพกใสนะตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทแล้วเราเคยบอกวิธีไปแล้วนะครับลูกค้าสามารถที่จะเอาคัตเตอร์กรีดออกได้เลยกรีดหมึกออกแล้วก็ไปขายรวมกับเพกใสได้อันนี้นะครับผมเนาะก็เป็นเคล็ดลับ trick เล็กๆนะครับผมที่จะทำให้คุณขายขยะได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมวดน้ำมันพืชครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากให้ลูกค้าช่วยกรองตะกอนที่คุณเห็นอยู่นะไม่ว่าจะเป็นพวกเศษอาหารกากกระเทียมกากหนังไก่ต่างๆนะครับกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่ปี๊บละ330 บาทนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บก็ใส่ขวดใส่อะไรมาขายก็ได้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ16บาท50นะครับผมสำหรับพวกน้ำมันพืชต่างๆเนาะไม่ใช่แค่น้ำมันพืชนะมันจะมีในส่วนของน้ำมันเนยน้ำมันหมูอะไรต่างๆก็สามารถที่จะขายได้หมดนะครับกระป๋องเหล็กนะครับกระป๋องเหล็กเนี่ยพวกกระป๋องกาแฟเหล็กต่างๆนะครับพวกนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม4บาท4บาทปี๊บขนมที่มีกระจกนะครับผมที่คนถามเข้ามาว่าเอ๊ะปี๊บขนมที่มันเป็นรุ่นกระจกอะมันสามารถขายได้ไหมขายได้ขายได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเนาะขายได้ปกติเลยอันนี้จะเป็นพวกสังกะสีต่างๆนะครับผมพวกสังกะสีแบบนี้นะครับผมหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทไปจนถึงประมาณ5บาท50โดยประมาณนะครับเนาะแล้วแต่มีหลายราคานะอย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับต่อมานะครับผมในหมวดของหลังบ้านตรงนี้นะฮะก็อย่างที่ลูกค้าถามเข้ามาเรื่องถุง big bag เนาะตอนนี้คือมันหมดสต็อกไปแล้วนะครับผมเนาะพวกถุงต่างๆมันหมดสต็อกไปแล้วนะครับสำหรับ big bag เนาะก็เหลือไว้ใช้งานเองแค่นิดหน่อยเองเท่านั้นนะครับผมเนาะ มาดูถุงยืดรับซีลกัน ถุงที่เขาใช้แบบห่อพวกสินค้าพาเลตต่างๆที่มันยืดได้แบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผมเนาะไม่เดี๋ยวลูกค้าเขาไม่เชื่อไงว่ามันยืดได้ไงเราก็ต้องแบบเอ้ยเนี่ยอันเนี้ย1บาทนะแต่ถ้าเกิดปุ๊บไปเก็บขึ้นมาด้วยนะครับผมเนาะขายได้ขายได้พวกนี้ขายได้ อันนี้ก็ขายได้พวก bubble ห่อของก็สามารถขายได้นะโอ้โหนี่ยังดีอยู่เลยเนาะพวกนี้ขายได้หมดเนาะสายรัดเงินสายรัดธนบัตรขายได้นะครับผมถุงไฮยีนแบบนี้ขายได้ด้วยเฮ้ยนี่อันนี้คนไม่ค่อยรู้ว่าขายได้นี่ เนี่ยมันเขาเรียกว่าถุงอะไรนะน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรเงี้ยมันขายได้นะจะบอกให้คนไม่ค่อยทราบด้วยตัวเนี้ยเป็นถุงยืดเหมือนกันนะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นหมวดพลาสติกกรอบต่างๆที่กำลังรอทำอยู่นะครับผมเนาะเพราะว่าเบียร์ช้างลังละ16 บาทนะครับผมลังละ16 บาทแล้วก็เบียร์ลีโอลังละ10 บาทนะครับผมอันนี้ราคายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเนาะวันนี้กระดาษย่อยกระดาษรวมสีแบบนี้นะครับผมหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1บาทนะฮะอันนี้ก็ ราคายังไม่หวือหวามากเนาะช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของเขาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผลสวัสดีครับขาวดำไม่มีตัวอย่างขาวดำวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ9บาทกระดาษขาวดำเมื่อวันเสาร์มีการปรับลงมานะกระดาษ A4 สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับผมพวกนี้มันมีการปรับราคาดาวลงมา20 ตังค์นะครับผมเนาะไม่ใช่เรามาเริ่มต้นกันที่ PVC สีฟ้าก่อน PVC สีฟ้าวันนี้ลงมานะครับผมปรับลงมาเหลือ2.50 บาทนะครับผมสำหรับ PVC ฟ้าเนาะท่อ PVC สีเหลืองแบบนี้อยู่2บาทนะครับแล้วก็พวกท่อ PVC สีขาวแบบนู้นกับสีเทาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทนะครับผม วันนี้ให้เกียรติช่างกล้องนิดนึงเขากำลังเรียนรู้กับวิธีการแบบจะหมุนไปหมุนมาวันนี้ท่านอาจจะเวียนหัวนิดนึงแต่ผมคิดว่าท่านน่าจะเวียนหัวไม่เกิน2คลิปนะครับผม เนี่ยอยากพามาดูดุ้นงูเหลือมวันนี้มันมีตัวนี้อยากให้เห็นเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่ดุ้นงูเหลือมดุ้นเนี้ย นะครับผมเนาะสำหรับทองแดงเบอร์1ตัวนี้จะอยู่ที่260 บาทนะครับเนี่ยคือเบอร์หนึ่งแท้ๆด้วยนะครับผมเนาะหนักด้วยนะครับแบบนี้เนาะต่อมาจะเป็นพวกหมวดสแตนเลสนะครับสแตนเลส304 วันนี้นะครับผมหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม24 บาทนะครับ24 บาท ต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมฉากนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม50 บาทนะครับแล้วก็ข้างในนะครับผมอันนั้นจะเป็นพวกตระกูลเอากระทะก่อนเลยดีกว่ากระทะวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ25 บาทนะครับ25 บาท แล้วก็สำหรับไส้แอร์ทองแดงนะครับย้ำอีกทีเนาะวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ90 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นพวกหม้อน้ำแบบนู้น หม้อน้ำตัวนู้นนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม30 บาท30 บาทสำหรับตระกูลหม้อน้ำต่างๆกระป๋องวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาท40 บาทนะครับผมช่วงนี้พวกราคาอลูมิเนียมต่างๆก็ใช้ได้ ไม่เลวไม่เลวไม่แย่ไม่แย่นะครับผมเนาะแจ็คครับท็อปครับมันจะมีลูกอัดกระดาษย่อยอยู่ลูกนึงมันไม่เรียบร้อยเดี๋ยวฝากแบบเข้าที่ให้บ้างเนาะแล้วก็พอเอาอันนี้เข้าที่เสร็จปั๊บอยากจะให้แวะมากองทีวีอยากให้มันเรียบร้อยกว่านี้นะครับผมเนาะ การจัดการสต็อกเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมอันที่หนึ่งคือมันเป็นเรื่องความเรียบร้อย ความสบายตาต่างๆเวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาใช้บริการเนาะถ้าเกิดว่าร้านมันรกทั้งร้านเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบมันไม่น่าใช้บริการมันอึดอัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการเรื่อง evidence นะครับเรื่องสภาพแวดล้อมภายในร้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราให้ความสำคัญนะครับผมเนาะก็สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก่อนจากกันนะผมขออนุญาตฝากนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะว่าอย่างแรกนะเราจะมีวันหยุดสงกรานต์นะครับเราจะหยุดวันที่ 13 ถึง 16 เมษายนนี้นะครับผมเนาะคิวจัดเก็บก่อนสงกรานต์รับถึงวันที่ 8 นะครับผมย้ำนะรับถึงวันที่ 8 หลังวันที่ 8 ไปนะครับผมขออนุญาตไปเก็บหลังสงกรานต์นะครับเนื่องจากว่าผมไม่อยากให้มีคิวลูกค้าตกค้างเยอะนะครับผมเนาะนี่เรื่องที่1นะเรื่องที่2นะครับผมก็คือตอนนี้นะครับยังรับสมัครเพื่อนร่วมงานอยู่นะครับผมและยังต้องการทีมงานเพิ่มเติมนะครับเพศชายเพศหญิงได้หมดนะครับผมขออายุนะครับ21 ถึงไม่เกิน 40 ปีนะครับผมเนาะแล้วก็ในเรื่องของไม่มีประวัติคดีความร้ายแรงนะครับร่างกายแข็งแรงไม่มีการดามเหล็กไม่มีโรคประจำตัวนะครับเข้ามาลองงานกันได้นะครับผมเนาะค่าแรงทดลองงานจะอยู่ที่335นะครับขอดูไม่เกิน 2 เดือนจากนั้นผมปรับขึ้นให้เลยโดยปกติปีแรกเขาจะอยู่ที่แบบ35ไปจนถึง 37 38 ได้อยู่สบายมากเลยนะครับปีที่ 2 400 บวกนะครับผมเนาะก็สามารถที่จะลองเข้ามาสัมภาษณ์งานได้หรือส่งใครที่กำลังหางานอยู่อาจจะลองเข้ามาสัมภาษณ์หรือใครที่มีเพื่อนว่างงานเพื่อนกำลังหางานก็อาจจะลองส่งเข้ามาสัมภาษณ์งานดูก็ได้นะครับผมเนาะประเด็นต่อไปเราจะมีไลฟ์สดนะครับผมทุกวันพฤหัสนะครับพฤหัสนี้ก็มีไลฟ์สดอย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันในคอมเมนต์ช่วงเย็นวันพฤหัสนะโดยประมาณ 5:30 นโดยประมาณกันเดี๋ยวนี้ก็มาแล้วนะครับผมมาตั้งแต่ 5:30 นแล้วเพื่อจะได้มีเวลาอยู่นานๆนะครับผมนะแล้วก็ ฝากในทุกธุรกิจของบริษัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ CW Recycle นะครับก็คือธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook หรือใน Google ได้เลยนะครับว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับขึ้นหมดเนาะธุรกิจต่อมาผมขอฝากในส่วนของ CW คลินิกกายภาพบำบัดด้วยนะครับเป็นธุรกิจในเครือ CW เหมือนกันนะครับอยู่ที่ชลบุรีอ่างศิลาเป็นคลินิกกายภาพบำบัดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมนะก็เป็นธุรกิจกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้นะฮะแล้วก็ฝากในส่วนของ CW Media ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ผลิตสื่อวิดีโอโฆษณารวมถึงการถ่ายภาพนิ่งต่างๆที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์องค์กรต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้บริการได้เนาะมีดูแลเรื่องเพจด้วยนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องการตลาดต่างๆด้วยนะฮะราคาพลาดไม่ได้เลยสำหรับเสื้อแบรนด์ Double K นะครับผมเนาะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราแปะ mock up แล้วก็แปะราคาช่องทางการซื้อไว้ให้นะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อแบรนด์ของเราเองนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนนะครับผมก็สามารถที่จะลองใช้บริการธุรกิจในกลุ่มของทุกบริษัทได้นะครับผมนะโอเคงั้นสำหรับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ